ก็สวัสดี นักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของลักษณะ และการเจริญเติบโตของ เด็กวัยเรียนนะครับคราวที่แล้วครูได้พูดถึงเรื่องของลักษณะและการเจริญเติบโตนะครับที่มีผลต่อการเจริญเติบโตก็คือ รูปร่างนะครับน้ำหนักและส่วนสูงนะครับเป็นปัจจัย หนึ่งในการเจริญเติบโตของ นักเรียนนะครับของเด็กนะครับนั้น ในวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยในเรื่องของลักษณะและการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียน นะครับเด็กวัยเรียนคือเด็กไหนช่วงไหนนะครับเด็กวัยเรียนก็คือเด็กช่วงวัยอายุ หกถึงสิบสอง ปี นะครับ ตอนนี้นักเรียนชั้นป สาม เป็นนักเรียนอยู่ในช่วงวัยไหนครับ เด็กๆตอบได้ไหมครับ จริงๆแล้วเด็กๆป สาม เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของนักเรียนวัยเรียนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของเด็ก วัยเรียนนะก็จะเป็นลักษณะในภาพนะครับดูในภาพการ์ตูนนะครับเป็นตัวอย่าง นะ หกสิบสอง ปีก็จะมีการเจริญเติบโตยังไงบ้างนะครับเรามาดู นะครับลักษณะรูปร่างของเด็กวัยเรียนนะครับช่วง หกถึงเก้า ปีเนี่ยนะครับเด็กชายและเด็กหญิงจะมีรูปร่างที่ไม่ได้แตกต่างกันมาก นะครับแต่เข้าสู่ เก้าถึงสิบสอง ปีทั้งเด็กชายและเด็กหญิงจะมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนนะครับเด็กหญิงจะเริ่มมีหน้าอกใหญ่ขึ้นนะเอวเล็กลงสะโพกผายนะครับส่วนเด็กชายก็จะมีกล้าม นะครับมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมีไหล่กว้างขึ้นมีช่วงไหล่กว้าง นะครับและส่วนตัว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเด็ก ผู้หญิงจะโตกว่าเด็กผู้ชายเพราะอะไรเข้าสู่วัยรุ่นการเจริญเติบโตฮอร์โมนเพศอะไรต่างๆนักเรียนหญิงจะโตได้ไวกว่า นะครับช่วงวัย เก้าถึงสิบสอง ปีเนี่ยนักเรียนหญิงจะโตไวกว่า นะครับ แต่หลังจากนั้น เลยช่วงวัย สิบสี่ สิบห้า จนถึง สิบแปด เนี่ยเด็กผู้ชายก็จะโตเลยผู้หญิงไปนะครับทั้งน้ำหนักตัวทั้งส่วนสูงจะสูงกว่านักเรียนหญิงมากนะครับอันนี้ลักษณะรูปร่างนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าช่วง หนึ่งขวบ ถึงห้าขวบอย่างเงี้ยนะครับเด็กผู้หญิง กับเด็กชายก็จะโตมีการเจริญเติบโตแบบ เท่าๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกัน นะ ต่อไปนะครับ เด็กวัยเรียนน้ำหนักส่วนสูงเป็นยังไงนะครับเก้าถึง หกถึงเก้า ปีนะครับเด็กชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กหญิงนะครับแต่เมื่อเข้าสู่วัย เก้าถึงสิบสอง ปี นักเด็กนักเรียนหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กชายได้พูดไปแล้วนะครับ และจากลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ เด็กวัยเรียนมีความคล่องแคล่วว่องไวชอบเคลื่อนไหวไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับชอบการพูดคุยแล้วก็ เล่นอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับนี่คือลักษณะของน้ำหนักและก็ส่วนสูงนะครับ ส่วน น้ำหนักส่วนสูงนี้นะครับ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่านะครับเด็ก ในวัยนี้นะครับ ถ้าถ้าดูไปนะครับ สังเกตช่วงวัยป หนึ่ง หรือว่าสี่ขวบห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบอย่างเงี้ยนะครับ การเล่นนะครับสังคม นะครับนักเรียนจะเล่นด้วยกันนะครับเด็กหญิงเด็กชายจะเล่นด้วยกันไม่มีปัญหาเลยนะครับสามารถเล่นด้วยกันได้นะแต่เข้าจะเข้าสู่วัยรุ่นหรือว่าจะโตขึ้นเนี่ยจะเริ่มแบ่งแยกกันเล่นนะนักเรียนหญิงก็จะเล่นกับพวกนักเรียนหญิงนักเรียนชายก็จะเล่นกับพวกนักเรียนชายแต่ในวัยเด็กป สาม เนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับก็จะมีการเล่น เอ่อ เล่นด้วยกันได้อยู่นะครับจะไม่ค่อยแบ่งแบ่งแยกระหว่างเล่นกับกลุ่มเด็ก ชายเล่นกับกลุ่มเด็กชายเด็กหญิงเล่นกับกลุ่มเด็กหญิง นะครับจะยังไม่แตกต่างกันมากยังไม่ได้แบ่งชัดเจนขนาดนั้น นะเพราะนั้น นักเรียนได้สังเกตเห็นแล้วนะครับว่าการเจริญเติบโตนะครับรูปร่าง และน้ำหนักส่วนสูงนะครับมีส่วนสัมพันธ์ในการเจริญเติบโตนะครับเด็กในวัยเรียนนะครับเด็กหญิงจะโตกว่าเด็กชายอันนี้ครูสรุปให้นะครับ เด็กหญิงอายุ เก้าถึงสิบสอง เนี่ยเด็กผู้หญิงจะมีลักษณะรูปร่างที่โตกว่าสูงกว่า นะครับเด็กชายจะมีลักษณะตัว ที่เล็กกว่านะแต่ถ้าเลยนั้นไป นะครับเลยเลยจากช่วงวัยนี้ไปสักพักหนึ่งนักเรียนชายจะโตกว่านะครับส่วนสูงจะไล่ทันแล้วก็จะสูงกว่า นะครับน้ำหนักอาจจะมากกว่าด้วยก็เป็นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ สอนนักเรียนแค่นี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ลักษณะนะครับการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนนะครับไว้คราวหน้านะครับจะเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักส่วนสูงนะครับจะมาสอนในเรื่องของการ เปรียบเทียบน้ำหนักส่วนสูงกับอายุของนักเรียน นะครับในแต่ละช่วงวัยต่างๆในแต่ละช่วงอายุ นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ